พวกสัตว์ที่เราจับมามันยืนอยู่เฉยๆอย่างนี้เลยเหรอ โหย ทำไมมันยืนอยู่เฉยๆวะ มันยืนอยู่เฉยๆเกือบทุกตัวเลยครับ ไม่เดินไม่นั่นไม่นี่ หรือมันต้องทำตามคำสั่งวะ โอ้โห นี่กูต้องยื่นเมาส์ยาวขนาดนี้เลยเหรอ สุดยอดเลย แม่งเอ้ย สวัสดีครับ พบกับรายการ Metal Future นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK PUGNACIA อีกแล้วนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเราก็จะมาลองจับสัตว์อีกแล้วนะครับ โอเค อาจจะมีภารกิจจับสัตว์บ่อยมากเลยครับ โอ้โห ภารกิจนั่นภารกิจนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าครับ มา มา โห เราไม่อยากจะเสียเวลาละ เราไปทางนั้นกันเลย อืม ดูดิว่า เราจะได้เจอนกอะไรบ้าง เจอตัวอะไรบ้าง อันนี้คือจระเข้สีฟ้าใช่ไหม ดูดิว่าจระเข้สีฟ้าตัวเนี้ยมัน เลเวลเท่าไหร่วะ อันนี้ร้อยสี่สิบกว่า ดูก่อนดูก่อนบริโอนิก อ๋อเลเวลน้อยมากเลย ไป อืม มา เดี๋ยวเราไปไอ้ทางนี้กันเลยดีกว่า บินข้ามเกาะไปเลยครับ ว้าว ถ้าจะให้ดูนะครับว่า map พวกนี้มันก็ดูสวยงามมากเลยครับ โอ้โห สุดยอด มันดูแบบ ตกแต่งได้งดงามมากเลยครับ map นี้ โดยเฉพาะ map นะครับ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ของผมนะครับ คอมพิวเตอร์ของผมมันไม่ได้งดงามอะไรหรอกครับ ภาพก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่เราไปดูภาพของไอ้ฝรั่งดีครับ โอ้โห ผมไม่อยากได้ภาพแบบนั้นมากเลยนะครับ ผมไม่อยากจะได้ภาพไอ้อะไรนะ เออ ภาพกากๆพวกนี้หรอครับ โอเค ดูก่อนดีกว่าว่ามีตัวอะไรมาเกิดบ้าง เออสุดยอดเลย เห็นสัตว์ที่มันมีแต่ texture ครับ texture ทั้งนั้นเลยดูดิครับ โอ้โห บ้าบอ ดูไม่ได้เลยทีเดียว เห็นไหม เออเป็นเพราะการประมวลผลของคอมนะครับ แม่งเอ้ย เราต้องการความสวยงามไหมเฮ้ย เฮ้ยเออ สไปโนตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบกว่า ถือว่าเป็นสไปโนที่สวยงามมากเลยครับ อันนี้อ่ะ ว้าว กัดปุ๊บมี skill น้ำแข็งเลยครับ โอ้โห ไอตัวนี้เป็นสไปโนธรรมดาเปล่าวะ Primal Spino อ๋อไอพวก Primal นี่เอง มันเป็น Primal ของ PUGNACIA นะครับ ไม่ใช่ Primal ของไอพวก Primal Fear นะครับ โอเค กบตัวนี้โอ้เลเวลดีเนี่ยนี่หว่า ลิงอะ ว้าว จะเป็นไรไปบอกว่าลิงพวกนี้ มันคงจะไม่มาทำอะไรเราหรอกมั้ง อืม สุดยอด นี่คือสามเขาอะไรว้าว สามเขาตัวนี้ น่าจะจับได้นะครับมาเลย ถ้าเกิดว่า เราลองมา ยิงเลยดีกว่าครับ ฟิว มาแล้ว ระวังมันยิงไอ้ลูกปืนนะครับ ฟิวอุ้ยอันตรายโอ้ตาย แย่มากเลย แม่งเอ้ยมาถึงสักที โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอทิ้ง skin ก่อนครับโอ้โหเอ้ย skin drop แม่งเลยโอเคทิ้ง skin ก่อน เราค่อยมาเอาไอ้นี่ครับ มา เก็บแม่งไปเลย โอ้โห ดูดิว่าค่าสลบแม่งขึ้นเท่าไหร่วะ เฮ้ยใกล้แล้วนี่วะมามา อีกทีเดียว อุ้ย สลบครับ โอ้โห มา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 ดูดิใส่อันนี้ไปเลยครับอันหนึ่งรับรองได้ว่าได้แน่นอนอุ้ยได้ครับ ว้าวได้สามเขาแล้วแล้วก็เป่าให้มันเลิกติดตามมา โอ้ยสุดยอดเลยโอเคมาก มา ไปที่บ้านเลย โอเคนั่นแหละ โอ้โห เล่นเอากูซะ ตายไปข้างหนึ่งเลยเฮ้ยแล้วนกล่ะ โอ้ยลิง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  เก็บก่อนดีกว่า โอ้กบสวยอะเนี่ย มา อืม ดูดิดูดิ เราจะต้องหา สัตว์ที่มันแบบว่า ดูดีครับ อืม มันอยู่ตรงไหนวะ มีอีกไหมเนี่ย อันนี้คือ Primal Spino แน่นอนใช่ไหม แน่นอนเลย Primal Spino ครับ ไป ไอ้พวก Primal เนี่ยต้องใช้กำปั้นเหล็กในการจับนะครับอุ้ยตัวอะไรอ่ะ อ๋อ นี่มันของ mod โฮมเลยนี่หว่าเฮ้ย อย่าเข้าไปใกล้นะเว้ย damage แรง damage แรง นะครับ damage แรงมากโหอยู่ดีๆพวกโฮมก็มาเกิดเลยครับ ผม ตั้งแต่เล่นคริสตัลมาตั้งแต่ part นี้ยันถึง part นี้อ่ะ โอ้โห ตรงนี้ก็คือไก่งวง มีม้ายูนิคอร์นด้วยครับ แวบแวบ หน้าเมฆของเราฆ่าไอ้นี่ได้เปล่าวะ ต้องฆ่าต้องฆ่ามันต้องฆ่ามัน ฆ่าไททันครับ อ๋อ เฮ้ยโอ้ยตีไม่เข้าเลยครับอือ ตีไม่เข้าจริงๆครับ เนี่ยถิ่นนี้ก็น่าจะทำเป็นบ้านได้นะครับแต่ว่า รู้สึกว่ามันอันตรายมากผมก็เลยไม่เอา มันได้ก็จริงนะครับแต่ไม่เอา อ่าโอเคเนี่ย ตรงเนี้ยถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับก็แค่ลงมาไอ้ทางเนินตรงนี้เองครับแล้วก็ถากไม้ถางป่านะครับโอเค เฮ้ยอย่างสวยว่ะ ไปเลย ไป เออสุดยอดสวยงามเฮ้ยไททันสีนี้ เฮ้ยเลเวลดีว่ะดีกว่าไอ้ตัวนั้นเยอะเลยครับ มา เราเอาตัวนี้บ้างดีกว่า มาเลย ฟู ถึงไหม ฟูมาอีกมาอีกเร็วเร็วเร็ว วิ่งหนีก่อนครับวิ่งหนีก่อนครับ เดินมาอีกไหม กำลังเดินมาเออนั่นแหละ จับไททันตัวที่สองได้ครับว้าว สุดยอด อือหือ เป็นความบังเอิญอะไรเช่นนี้มา กินกินกินนั่นแหละ กินเรื่อยๆเออ รับรองว่าได้ไททันตัวที่สองด้วย เป็นตัวเมีย อ้าวอ๋อข้าหิวกำลังไอ้นี่อยู่ สุดยอดสุดยอด ว้าวจับได้แล้วครับโอเค อยู่ตรงนี้แหละมา มาเลยอ้าวเฮ้ย นึกว่าเมาส์หาย โอเคไปแล้วไป อืม อันนี้คือมังกรใช่ไหมว้าวหุ้ยเลเวลดีด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูสามารถฟาร์มคริสตัลได้เปล่าวะ อ่า อะไรอะสไปโนเหรอ เอ้ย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 เอามาเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปันดิวะโอ้โห ปันดิ ปันปันปันดิปันเออโอเคปันอีก ปันอีกทีเดียว อีกทีเดียวครับโอเค มา จิกเนื้อมาเลยนั่นแหละเรียบร้อย โอ้โหจระเข้มันสนุกใหญ่เลยนะ เลเวลเท่าไหร่สองร้อยกว่า อ่า ที่เห็นมังกรอ่ะมังกรอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ยเดี๋ยว เราก็มีไอ้ pickaxe มาขุดไอ้นี่นี่หว่าขุดคริสตัล เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คริสตัลมันก็มีอยู่แถวแถวไอ้ใกล้ๆตรงไหนวะ ต้องเอามังกรตัวนี้ให้ได้เว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหาคริสตัลให้เจอครับ โอเค ลงไปก่อนเลย ไม่ใช่เออนั่นแหละมา เอา pickaxe มาขุดเลย พอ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  เฮ้ย เฮ้ยทำไมคริสตัลมันถึงขุดไม่ได้วะ อ้าว บั๊กเปล่าเนี่ยอ้าว แม่งเอ้ย เฮ้ยคริสตัลมันขุดไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย บ้าไปแล้วนะ บ้าไปแล้วอ้าวนกกูหายไปไหนวะ เดี๋ยวดิ นกนก นกอยู่ไหน เออโอ้ยทีผมมาแตกมา เฮ้ยนกอยู่ไหน เอ๊ อยู่นี่ไงโอ้โห มาจนได้ไอ้นกพอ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  อืมพอพอ ไป เอ๊มังกร หรือว่ากูต้องฆ่ามังกรอีกตัวหนึ่งวะ ที่ไหนมีมังกรอีกวะ เฮ้ย raptor raptor อันตรายมากออกมา อืม ยังไงยังไง ตายคอมบี้ฮะเออคอมบี้ตายซะ มังกรอยู่แถวหลังบ้านเราใช่ไหม อยู่ตรงไหนวะ ลืมละลืมละ มันจะอยู่แถวแถวตรงเนี้ยแหละ บินไม่ได้สูงมากหรอก เอ๊ นู่นวะ เลเวลสองร้อยสาม ใช่ใช่มันจะอยู่ประมาณ หกหกแล้วก็สองหกนะครับหกหกสองหก โอเคหกหกสองหกนะผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหนมันมีคริสตัลบ้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแถวบ้านของผมเนี่ยคริสตัลก็อยู่ใกล้บ้านพอดีเลยครับ นะ โอเค ไปขุดคริสตัลกันเลยดีกว่า ถ้าตรงนี้ขุดได้หรือขุดไม่ได้วะเนี่ย เฮ้ย เปิดอันนี้ด้วยดิได้เปล่าวะคริสตัลคริสตัลได้แล้วครับมาเลย ไป เอาแม่งเลยมังกร อ่ะ หกหกสองหก มาเลย เอออยู่ตรงนี้แหละใช่ไหม เลเวลสองร้อยสามด้วยอ่าคุณจำได้ มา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  ถ้ามาเล่น map ไอ้นี้แล้วก็ต้องมีมังกร ที่จะไม่แปลกหรอกครับ อืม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 จะลงจอดไหมจะลงจอดไหม อุ้ยเจอเบาตัวนี้สีสวยว่ะเฮ้ยแต่แม่งใหญ่กว่าลิงเว้ยเฮ้ย เฮ้ย มึงรังแกใครฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนแล้ว อ้าวมังกรหาย เออเออเออมามามา เก็บก่อนครับ มาเลย เฮ้ยเอ้า มึงจะไปไหน โอ้โห เฮ้ย มา ได้แล้วโอ้โห ได้แล้วครับได้แล้วครับ มา พอพอลงจอดลงจอด โอเค สวยงามสวยงามครับ อืม เอ้ยกูไม่อยากจะไปกับมึง โอเค ไป ขึ้นนกไปเลย กลับบ้านกันเลยดีกว่า มา ว้าวสวยงาม อู้ โอเคเลย อือหือ สวยงามครับสวยงาม มังกรตัวนี้โอ้ เป็นอะไรที่แบบว่า สุดยอดมากๆเลยครับ แบบนี้ผมก็เล่นมานานมากแล้วครับผมเล่น ARK ประมาณสักสี่ร้อยกว่าชั่วโมงเนี่ย โอเคเรามา up damage กันเลยดีกว่า up เลย up stamina ด้วยเฮ้ย stamina เอาเยอะๆเลย damage ดีแรงมากโอเค นั่นแหละ โอเคโอ้ย up ยังเลือดขึ้นเลยครับ ว้าว แต่ไม่เป็นไรมันรักษาตัวได้ไวอยู่แล้วมั้ง ถ้าเกิดว่าเราลองดูนะครับลองดูเลือดก่อน เห็นหรือยังขึ้นทีละ อ่า เจ็ดแปดพัน ประมาณนี้แหละครับ โอ้ ได้ของดีเว้ยเฮ้ย สุดยอดเลย แม่ง ว้า สุดยอด อันนี้มันเป็นสามเขาของอะไรวะ เดี๋ยวเราลองดูดิ ถ้ามันมี engram ของมันอ๋อ Primal Type ใช่ไหม Primal Type เหรอ มันก็โอเคอยู่นะ ตัวนี้ คือสามเขาของ Pugnacia ไม่ว่าจะเป็นตัวปกติหรือไม่ใช่ตัวปกตินะครับ มันก็เท่มากเลย เดี๋ยวเราจะไปทำที่ขี่กันเลยดีกว่าครับ ที่ขี่ของไอ้พวกไทรเซราทอปแล้วก็ไอ้พวกไททันเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ ปรากฏว่าจับตัวเมียได้สองตัวเลยครับ โอ้โห แม่งเอ้ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นการทดสอบของผมแล้วกัน ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ โอ้โห แต่ชุดเกราะของผมพังเพราะไอ้ตัวนี้แหละครับ แม่งเอ้ย เสียดายจังเลย แล้วลองมาขึ้นขี่กันเลยดีกว่าครับไป โอ้โห ดูนี่สิครับ อืม สุดยอด นี่แหละพวก Primal Type มันทำอะไรได้บ้าง โอ้ แล้วก็ทำอะไรได้อีก นั่นแหละ โอ้ยิงลูกปืนครับ วิ่งไปด้วยยิงไปด้วยครับ อืม เฮ้ มันก็ดูสวยงามมากเลยครับ ว้าว อืม ว้า สัตว์บางตัวนี่ ค่อนข้างจะ ดูดีมากเลยครับ อืม สุดยอด ว้าว ยอดจริงๆเลย เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะให้ดูการ craft ไอ้ ที่ขี่นานๆหรอกครับ เพราะว่ามันนานมากนะครับ กว่าจะ craft ได้นี่ใช้เวลาเป็นสิบกว่านาทีครับ กว่าจะหาอุปกรณ์นั่นอุปกรณ์นี่มาให้ครบนะครับ อันนี้เราก็อยากจะเอาคอยาวไปฟาร์มนะ เฮ้ยแต่คอยาวมันใหญ่ ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่กว่าคอยาวของไอ้ official ทั่วไปเลยครับ โอ้โห ผมก็โชคดีหน่อยที่ผมจับไอ้สามเขาตัวนี้ได้ครับ ก็เลเวลของมันก็โอ้ ดีมากเลยครับ ไอ้ตัวนี้ก็รีเลือดค่อนข้างช้ามากเลยอ้าวหรือเลือดมันไม่รีแล้ว ต้องทำยังไงวะเนี่ย หรือมันรีไม่ได้ หรือมันอะไร เอา damage ไปก่อนเลยครับ ก็ประมาณนี้แหละ โอ้ เฮ้ย เราน่าจะให้อาหารมันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้อาหารมันเลย มันจะตายแล้ว เอ้ย หรือมีน้ำยารีเลือดอยู่ นี่น้ำยารีเลือดนะครับ โอเค มารีเลือดเลย นั่นแหละ โอเค รีเลือดแล้วครับ Pugnacia จะมีน้ำยารีเลือดด้วย ไม่เสียท่านะครับ ที่เราจะต้องมาทำแบบนี้ โอเค มา เออ นั่นแหละเรียบร้อย โอเค stamina ก็เอาประมาณนี้เลยแล้วกัน ออกซิเจน ประมาณนี้ อุ้ยน้ำหนัก น้ำหนักมาน้อยมากเลยครับ โอ้โห ผมลืมดู มา โอ้โหมา สุดยอด ว้าวเป็นอะไรที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยครับอืม ถ้าลองบินสูงๆอีกว้าว โอ้โห ถือว่าแบบว่า เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยครับที่ผมจับไอ้ตัวนี้มาได้โอเค มา แต่ถ้าจะจับมายิ่งกว่านี้ก็จะมีมังกรพิษมังกรเลือดนะครับแล้วก็มังกรไฟ อันนี้น่าจะเป็นพวกธาตุน้ำถ้าลองยิงแล้วอ่าใช่ นั่นแหละครับคือธาตุน้ำจริงๆ ผมไม่ได้ดูช่องโดนัทโดโดนะครับผมไปดูช่องพี่บอลมานานมากแล้ว แล้วทีเนี้ยผมก็แบบว่านะครับก็ไม่ได้รู้อะไรไปซะทุกอย่างทุกเรื่องหรอกครับโอ้ตัวนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราแต่เราไม่เอาหรอก เรามีของดีค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ อ่ะ ว้าว ดูสิ เป็นบ้านที่แบบว่า สวยงามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือเป็นบ้านที่แบบว่าปลอดภัยก็พอละไม่ต้องการเน้นสวย โอเค เราก็ เอาจอดรถไว้ที่เดิมตรงนี้แหละมา โอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคสำหรับ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ